สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง N Sai-mai ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีต้นไม้ที่เสื่อมโทรมเรามีชุดทดลองของน้ำหมักจุลินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ N Sai-mai ให้ไปทดลองรุ่นฝาทองครับ สนใจติดต่อใต้ลิงก์นะครับหรือใต้คอมเมนต์ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องต้น Bird of Paradise ต่างกับเจ้าต้น Heliconia อย่างไรนะครับในต่างประเทศต้น Bird of Paradise เป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมมากกว่าประเทศไทยนะครับ มีทั้งตัวด่างและตัวปกติ เขาอยู่ในวง Strelitziaceae ครับสำหรับภาพนี้เป็นภาพที่มาจากต่างประเทศนะครับ เป็นต้นไม้ของ Bird of Paradise ด่างนะครับ ก็จะเห็นว่าลำต้นเนี่ยจะมีลักษณะกลมนะครับ กาบใบเขาก็จะมีขึ้นมาเป็นร่องกาบ เมื่อมีก้านใหม่ขึ้นมา ก้านเก่าก็จะแผ่ออกด้านข้างเห็นกาบอย่างชัดเจน ต่างกับเจ้าต้น Heliconia เขาจะมีลักษณะการแทงใบออกมาแล้วกาบจะไม่ค่อยกางออกครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายเป็น Bird of Paradise ด้านขวาเป็น Heliconia นะครับ กาบเขาจะรีบขึ้นไปแทงยอดขึ้นมาตรงๆครับ ทั้งสองต้นนี้ก็จะมองออกได้เหมือนกันนะครับ ระหว่างกาบของสองต้นและก็ก้านของทั้งสองต้นครับ เราดูจากภาพนี้เราก็จะรู้เลยว่าเขาเป็น Bird of Paradise เพราะว่าหนึ่งลำต้นของเขาอวบแล้วก็มีกาบแผ่ออกครับ ในต่างประเทศก็นิยมเลี้ยง Bird of Paradise ไว้ริมรั้วหรือริมบ้านนะครับ ซึ่งเป็นกลางแจ้ง แต่ข้อเสียของเขาก็มีนะครับ เพราะเขาจะขึ้นก่ออย่างรวดเร็ว จึงทำให้คนที่เลี้ยงต้นไม้ Bird of Paradise เนี่ยนะครับ จะต้องตัดแต่งกิ่งอยู่สม่ำเสมอครับ เห็นลักษณะใบเขาไหมครับ เขาจะมีใบเหมือนต้นกล้วยเหมือนกันนะครับ ใบเขาจะหนาครับ แล้วก็ ก้านอวบอิ่มน้ำครับ ลายใบเขาจะห่างๆนะครับ ไม่ถี่ ลำต้นเขาใหญ่มากเหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้านี่ก็คือต้น Bird of Paradise ด่างนะครับ เลี้ยงลงกระถางก็ได้ครับ ก็ประดับอยู่ในบ้าน เขาอยู่ในร่มก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็น Bird of Paradise ด่างเหมือนกันครับ ใบเหมือนกล้วยนะครับ ทีนี้เราจะเปรียบใบของ Bird of Paradise กับใบของ Heliconia นะครับ ด้านซ้ายเป็น Bird of Paradise ขวามือเป็น Heliconia ครับ สังเกตลายใบนะครับ จะต่างกันเลยครับ ของ Heliconia ลายใบเขาจะละเอียดมากนะครับ ก้านใบเขาก็จะแทงขึ้นตรงๆ ต่างกับเจ้าต้น Bird of Paradise นะครับ สำหรับเจ้าต้น Bird of Paradise เนี่ยนะครับ Variegated คือแบบด่างนะครับ เขาก็มีการซื้อขายกันอย่างหลากหลายเลยครับในต่างประเทศ แต่สำหรับเมืองไทยยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นต้นไม้ทั้งใบสวยแล้วก็ดอกสวยนะครับ เจ้า Bird of Paradise ในเมืองไทยก็มีเข้ามาเป็นลักษณะของ Bird of Paradise ยักษ์นะครับ ก็นำมาปลูก เขาจะอยู่กลางแจ้งได้ครับ นี่เป็น Bird of Paradise ยักษ์นะครับ เหมือนต้นกล้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเจ้าต้นนี้เป็นพันธุ์ดอกสีขาวนะครับ การดูก้าน Bird of Paradise กับ Heliconia เนี่ยครับ ก็จริงๆแล้วก็ดูได้นะครับ เพราะว่า Heliconia เขาจะแทงขึ้นตรงๆนะครับ ส่วน Bird of Paradise เห็นไหมครับ เขาจะแผ่ออกนะครับ เหมือนพัด จุดสังเกตอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับของเจ้า Bird of Paradise กับ Heliconia ก็คือที่ดอกเนี่ยแหละครับ ที่มาของดอกคำว่า Bird of Paradise เนี่ยเขาว่ากันว่ามาจากตัว ลักษณะเหมือนกับนก of Paradise นะครับซึ่งก็ค้นพบได้น้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้านกตัวนี้ ดอก Bird of Paradise เนี่ยแหละครับก็ออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆ ปีกล้วยเลยครับก็จะมีความยาวแล้วก็จะมีดอกโผล่มาตรงกลางยอดนะครับหรือบนหัวของเขาอะครับก็คือลักษณะคล้ายๆกับนก Bird of Paradise เลยเห็นไหมครับ ก็มีสีสันสวยงามจัดจ้านดีนะครับ มารับชมต้นถัดไปครับซึ่งเป็นต้นที่เราจะมาเปรียบเทียบวันนี้ครับก็คือต้น Heliconia ครับ ซึ่งเขาอยู่คนละวงกับต้น Bird of Paradise นะครับ Heliconia จะอยู่ในวง Heliconiaceae ครับ ถ้าพูดถึงต้น Heliconia นะครับ ก็ต้องพูดถึงคุณประเสริฐลมพัดนะครับเป็นประธานกลุ่มไม้ตัดส่งออกนะครับ ขอบคุณภาพจากเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับ คุณประเสริฐเนี่ยอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทำส่งออก Heliconia เนี่ยนะครับเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีพันธุ์อะไรบ้างครับ อันนี้คือพันธุ์ราสเบอร์รี่นะครับเป็น Heliconia แบบตั้งนะครับ สีแดงจัดจ้านเลยครับ สำหรับเจ้าต้นนี้ชื่อพิชชี่พิงค์นะครับก็เป็น Heliconia แบบตั้งเหมือนกันครับ Heliconia มีชื่อเรียกภาษาไทยว่าต้นธรรมรักษานะครับ อันนี้ก็เป็นคาริเบียครีมครับ สายพันธุ์ถัดไปครับ คาวายูชิครับ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับสำหรับเจ้า Heliconia อันนี้เป็นแบบห้อยครับ Sexy Pink ครับ มีลักษณะหวานแหววสีชมพูครับ อันนี้แจ็คควีนนี่อายครับ ก็เข้าไปดูที่สวนคุณประเสริฐได้นะครับเขามีแทบครบเลยครับ อันนี้ใจแอนซีครับเห็นว่าใหญ่ไหมครับใหญ่มากนะครับดอกเขาใหญ่มากครับ มาดูสายพันธุ์ถัดไปครับเป็นเทนเดครับก็คือ Heliconia สายพันธุ์แบบห้อยครับ ต้น Heliconia มีสายพันธุ์แบบตั้งและก็แบบห้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเทมเพลตครับ ชื่อของเขาเนี่ยจะทำให้เรียก ให้ง่ายขึ้นนะครับดูจากดอก ตัวนี้ก็เป็นบิ๊กบัตครับที่เป็นดาวเด่นเพราะว่าเขาส่งออกไปต่างประเทศมากนะครับตัวนี้ ส่วน Heliconia ที่เป็นแบบด่างในบ้านเราก็ได้รับความนิยมอยู่ในระดับ ปลายๆนะครับน้อยมากราคาก็ย่อมเยามากครับแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยสวยทั้งใบและก็สวยทั้งดอกเลยนะครับสำหรับเจ้าต้น Heliconia ต้น Heliconia เนี่ยนะครับยังสามารถเลี้ยงในน้ำได้ด้วยนะครับ ต้น Heliconia เนี่ยนะครับเขาจะมีชื่อเรียกภาษาไทยว่าต้นธรรมรักษานะครับส่วนเจ้าต้น Bird of Paradise เขาจะมักนิยมเรียกว่าปักษาสวรรค์นะครับ เรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันภาพบางภาพอาจเป็นของท่านใช้สำหรับการเรียนรู้มิได้มีเจตนาใดแอบแฝงครับสวัสดีครับเพื่อนๆ